มันตกไผ่ตั้งนานมันตกไผ่ตั้งเดียวกว่า
เออวันนั้น
เออ
มันไม่เห็นตกแล้วมันไม่
นี่เน่ท่องคาถา
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยท่องคาถาว่ะ
ท่องคาถาฝนหยุด
ฉันจะเป่า
ฉันจะเป่าคาถาให้เธอหลงไหล หูเอื้อ
หนูนึกอู้ก่ออีก พ่อไม่ต้องเปิดหรอก
เอ้า
โอ
ยายจ๋า
้
จงฝนหยุด จะเสกไล่มนต์ขอให้ฝนหยุด
โอ้ลมเหรอ
เออลม
โอ้ยพ่อจอดก่อนจอดตรงไหนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามห้ามปลามีข้างล่าง
น้ำปลาเหรอ
โอ้ โอ้ทุกคน
ฉันจะเป่ากา
โอ้
ฉันจะเป่ากาใจ
โอ้ โอ้
โอ้โอ
อุ้ย
้
อ่าทุกคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาคุ้มครองร่างกายกันค่ะ
อุ้ยต้นไม้ล้มเลยอ่ะ
รถมีข้างหลังไหม
มีรถเครื่อง
ต้นไม้ล้ม เอ้าเขาไปทำไม
เดี๋ยวเราขยับเหรอ
หนูกลัวมาก แบบไม่ถ่ายคลิปเลย คือแบบครั้งแรก
อ๋อ ต่อหน้าต่อตา
ฝรั่ง ฝรั่งอย่าเพิ่งไป ฝรั่งช่วยไหม
ต้นไม้ล้มไปต่อหน้าต่อตา
ใช่ค่ะ
กิ่งต้นไม้หัก
ใช่ค่ะทุกคน
เฉียด ถ้าเรามา
ทุกคน
นิดนี่โอ้โหไม่อยากจะคิด
ใช่ค่ะต้นไม้คือใหญ่มาก